เขาบอกว่าอยากฟังอาจารย์หนูวิเคราะห์หน่อยถ้าไปถึงหมากป้องใครดีกว่ากันครับอาจารย์หนู ท่านผู้ชมบอก
ถ้าเสือกกระดานนี้เสมอนะครับ ความเห็นของผมนะครับ คือว่าในการเล่นหมากป้องเนี่ย คนไหนเห็นลึกกว่าก็จะได้เปรียบนะครับ พูดถึงอย่างเช่นเราเห็นตัวอย่างมาแล้วครับ ที่กระดานแรกนะการโยนตัวนี่ก็มีประสิทธิภาพมาก แต่ถ้าเอาเอามาใช้กับหมากป้องเนี่ย มันจะได้เปรียบมากเลยครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวใหญ่ตัวเล็ก คือว่าทุกตัวที่โจมตีเข้าไปเนี่ยมี คุณค่ามากๆเลย พูดง่ายๆ สามารถทำถึง ตายได้เลย ถึงกับแพ้ชนะได้เลยครับ เพราะว่าหมากลูกป้องมันเป็นหมากที่รุนแรงมากครับ
อันนี้คือหมากรุกป้องนะฮะ
ครับ
จบเร็วก็จริงแต่เขาเดินช้ากันนะครับจำจำเคล็ดลับไว้จบเร็วแต่เดินช้านะ
อ่า
สวัสดีโบลาด้วยนะครับ Hi bro เอ่อ Good morning โบลา เอ้ยมันมันมันเป็นกลางวันแล้วนี่ Good afternoon
อ่า Good afternoon
Good afternoon โบลา Butter โบลา ค่อนข้างเสมอชัดเจนนะครับสามตัวไม่พอทำเอาเอาเรือกินคนก็จบแล้ว
เสมอครับ
เรือกินคนก็เป็นม้าเม็ดเขาประกาศให้คือมันมีแข่งหลายรุ่นผู้ชมมีประชาชนมีเยาวชนแล้วก็รุ่นสามสิบสองเซียนนะครับที่เราดูดูดูอยู่คือรุ่นสามสิบสองเซียนนะครับอาจารย์หนูผมฝากเวทีแป๊บขอเข้าน้ำ
ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวผม ดูแลแทนครูแมนก่อนนะครับ นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวครูแมนจะมาภาคเหมือนเดิมนะครับ อย่างผมอายุมากและการสื่อสารหรือการใช้พวกเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ทางเนี้ยผมไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่นะครับ ต้องขอโทษด้วย คือว่าคุยได้อย่างเดียวนะครับ ถ้าจะถามอะไรหรือพิมพ์อะไรเนี่ย ผมจะไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าคอมเมนต์มาเนี่ยผมอ่านได้แล้วก็ตอบสดตอบสดๆเลยได้นะครับ แผ่นนี้น่าจะเสมอครับ เราน่าจะได้ชมแผ่นที่สามครับ ที่การสมการรอคอยนะครับ เพราะว่าถ้าเราดูสองแผ่นมันก็ง่ายเกินไปนะครับ ระดับสุดยอดเซียนทั้งสองคนนะครับ เราเป็นผู้ชมนี่เราก็อยากจะดูเยอะๆนะครับ ไม่อยากให้มีการแพ้ชนะเร็วจนเกินไปนะครับ
ครับเริ่มได้ นะ
เดี๋ยวขยับขึ้น
ถ้าถ้าได้ฟรีตัวมีมีสิทธิ์ชนะสุด
ถ้าอาจารย์นกจิบได้ฟรีอีกตัวหนึ่ง
ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ตัวใดตัวหนึ่งกินกินได้มีสิทธิ์ชนะสุด
ชนะนะ ใช่ใช่
เพราะว่าเพิ่มเบียดได้ สามารถเบียดเบียด
เบี้ยเทียมด้วยสิ
เบี้ยเทียมนี่ยิ่งยิ่งง่ายเลย
เออใช่
ถ้าเบี้ยผูกเนี่ยลำบาก
เนี่ยครับโอกาสชนะมีเนี่ยฮะ
มีแต่แต่ต้องแต่ต้องดูว่าจะมันมันจะโดนได้โดนอีกตัวป่ะ ต้องดูกัน ปลายกระดานกันต้องดูปลายกระดาน
เดี๋ยวมาดูปลายกระดานครับ
ไป
เนี่ยเอาเอาเอาเบี้ยหงายต่อยโคนเข้าไปมีอ๋อมีลูกคาดมีลูกคาดกินเบี้ยจะลูกคาดกินเบี้ยอาจารย์นกจิบต้องแก้ครับ ตอนนี้ตัวของบอลแพ็คแพ็คหมดแล้วนะครับอาจารย์นกกระจิบ เอาเรือยืดไปครับใช้ตามอำนาจหน้าที่ของมันครับให้มันอยู่ไกลๆดีที่สุดครับเดี๋ยวโดนลูกคาดส่วนของบอลนั้นมีตัวยาวตัวเดียวคือม้านะครับเพราะฉะนั้น ต้องแพ็คกันไว้ให้แน่นโดยเฉพาะเอ่อคนที่มีทักษะในการไล่ม้าเม็ดนะครับก็จะรู้ว่าตำแหน่งม้ากับตำแหน่งเบี้ยหงายเนี่ยมันอยู่ยังไงถึงจะเป็นบังเกอร์หรือโล่ในการป้องกันได้ดีนะครับคนที่ฝึกไล่มาแล้วจะรู้อำนาจมันนะครับผมถึงบอกว่าการเล่นหมากรุกเนี่ยฝึกไล่ก่อนแล้วคุณจะรู้ว่าอำนาจแต่ละตัว มันเป็นยังไงเหมือนเราไปทำความรู้จักนายทหารนะครับ สมมุติเราเป็นนายร้อยเนี่ยในกองเราเนี่ยมีทหารกี่คนบ้าง แต่ละคนมีความสามารถอะไรโดดเด่นเราจะเราการฝึกไล่เนี่ยจะทำให้เรารู้จักอำนาจตัวหมากที่ดีนะครับทั้งการลุกทั้งการรับตอนนี้อาจารย์นกกระจิบ
กดกดแล้วกดมาแล้วกดโคน
ได้ ได้เป็นฝ่ายเบียดนะครับถ้าได้ฟรีตัวหนึ่งถึงชนะเลยนะครับตาบอลครับตาบอล หนึ่งวิของระดับสุดยอดเซียนเขาเดินได้สามมูฟคุณจำไว้นะหนึ่งวิเท่ากับสามมูฟเวลาสุดยอดเซียนเขาเล่นกันจริงๆเนี่ยบอลเดินม้ามาจับกินเบี้ยหงายครับ อาจารย์นกจิบเดินขุนผูกแล้วก็เดินขุนไปในไปในตำแหน่งที่ผูกแล้วไม่โดนรุกนะครับอันนี้ดีครับไม่เปิดโอกาสให้คู่ให้คู่ต่อสู้เดินก่อน เดินเรือไหม อ่าเดินเรือยืดมาก่อน
นะ หน้าข้างข้างคน
เดินเรือมากด กดขุนครับบอลฉาก โคน เรียบร้อยครับโคน
น่ะโดยโดนปีตัวนะ
ไม่อันนี้อ๋อฟรีใช่ใช่
ฟรีฟรีฟรีตัวฟรีเบี้ยเบี้ยที่เขาแทงไปบอลที่ชื่อบอลเนี่ยแทงเบี้ยขาขึ้นมา
อ้าวเรียบร้อยเลย
อาจารย์โนจิบกินได้ตรงนั้นจบแล้ว
กินเลยครับเรียบร้อยเลยครับ
แล้วคนตัวนั้น จะน่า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 จะนะน่าจะเสีย
โคน เพราะว่าได้ฟรีแล้วนะฮะอย่างนี้ถึงชนะเลยเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นมาก
โอกาสของอาจารย์นกกระจิบที่จะเข้าไปในรอบชิงชนะเลิศเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้เป็นหลังโคนของขาวนะฮะเลยทำอะไรไม่ถนัดนะฮะมีมีหนึ่งเอาเรือไปขีดเส้นใต้ไว้ที่ชอชิงหนึ่งกับเดินมากดเดี๋ยวดูวิธีบีบของอาจารย์นกกระจิบลุกไปทีหนึ่งครับ ลงตรงๆครับเขาเรียกถอยแบนๆอาจารย์นกกระจิบจะเดินขุนเข้ามาฮะอูเบียดจนชนะ สุดยอด เอาฮะเบียดไปเรื่อยครับเห็นไหมอย่างนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยผมให้ชนะ มาดูวิธีบีบนะครับบางทีเขาเครียดเขาอาจจะพลาดได้นะครับอย่าลืมว่าอาจารย์นกกระจิบป่วยนะครับ เกิด ง่วงนอนตอนนี้ยายาโรคที่เขาเป็นคือโรคแพนิคและยาที่กินนะมีฤทธิ์ในการนอนหลับนะครับ โอ้โหบีบสวยงามนะบีบไปเรื่อยนะฮะบอลมีเอามา กินครับ ลุกครับ ดูให้ดีนะไม่งั้นโดนคาดนะครับ บอลเสร็จแน่อย่างงี้สู้ยากครับ แผ่นนี้ไม่ไม่ไม่น่าเหมอรูปนี้เนี่ยเหลือเรือกับเบี้ยหงายตัวหนึ่งก็ชนะแล้วแต่เนี่ยมันเหลืออาจารย์นกกระจิบเหลือเบี้ยหงายสองตัว เหลือครับเหลือเหลือพอดีคำ ตอนนี้ก็บีบไปเรื่อยครับอ้าวบอลเอาม้าออกมาให้กินเหรอมีเงื่อนไขครับตอนนี้เอาไหมสิบหก โอ้มีเข้ามีอีกห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวอ่านชื่อกัน อ่านชื่อผิดขออภัยนะฮะ ตัดออกไปแล้วครับเป็นนับสิบหกครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขึ้นหก บีบไป โอ้ยเรือ ดัดแต้มนี้จุกครับ เท่าไหร่ละไม่รอดหรอกดูละ บีบก็อีก เจ็ดป่ะเจ็ดหรือแปดเนี่ยแหละ ขุนครับขุน เท่าไหร่แล้วอ่ะเดี๋ยวเปิดเสียงในสนามให้ชัดๆเลยนะฮะ
สิบเอ็ด สิบสอง นับได้สิบสองนะครับ สามสิบสามนะครับ
ยังไงก็ทันนะผมดูแล้วไม่รอดหรอกครับตำแหน่งแบบนี้ ยอมครับโอเค
ก็บ่ายสองนะ
อาจารย์นกกระจิบเข้ารอบชิงนะครับเดี๋ยวรอบชิงรอดูนะครับถ้าผู้ชมไม่อยากพลาดสาระดีๆนะครับให้กดติดตามเพจโขกตะบันด้วยนะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับสวัสดีครับ
บ่ายสองนะครับ บ่ายสองนะครับผม